เป็นไงบ้างครับกับราคาเปิดตัวของ OnePlus 8T ที่หลายคนรอคอยกันครับกับสมาร์ทโฟน flagship รุ่นอัปเกรดจาก OnePlus นั่นเอง วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวเต็มๆให้ชมกันว่า OnePlus 8T 5G มันคุ้มค่าน่าอัปเกรดหรือเปล่า สวัสดีเป็นแฟน droidsans ทุกคนนะครับ อยู่ผมเดิม Octopus นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว OnePlus 8T มือถือ Flagship Killer ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็น Flagship Premium แล้วใช่ไหมสำหรับซีรีส์นี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัว Killer อาจจะเป็นซีรีส์ของ Nord ไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า
Okay.
OnePlus 8T นะครับ เปิดตัวมาได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ราคาไม่ถือว่าแรงเกินไปด้วยนะครับ กับสเปค Qualcomm Snapdragon 865 นะครับ หน้าจอ 6.55 นิ้ว refresh rate 120 Hz นะครับ แล้วก็เป็นจอ Super AMOLED ด้วย ต้องบอกว่าเป็น Fluid AMOLED สิ ใช่ไหมเพราะเขาเน้นเรื่องของความลื่นไหลนะครับ หน้าจอนี่พลิ้วไหวด้วยอัตรา refresh rate สูงๆ ถูกไหมฮะ ซึ่งจุดเด่นของ OnePlus 8T นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสเปคนะครับ ชิปเซตตัวท็อปสุด แล้วก็จะมีเรื่องของ ROM ที่เป็น Oxygen OS นะครับ พร้อมกับ UI นะครับที่ใกล้เคียงกับ Pure Android หรือว่า Android จาก Google มากที่สุดค่ายหนึ่ง แล้วก็ยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่เร็วด้วย แต่ถ้าเกิดว่าถามในโลกโซเชียลตอนนี้รวมถึงโลกฝั่ง YouTube นะครับหลายคนจะพูดว่ามันคือมือถือที่หลายๆคนซื้อไปรับงาน อันนี้หมายถึงรับงานแบบไรเดอร์นะ ไม่ใช่อย่างอื่น เดี๋ยวฟังแล้วเข้าใจผิดกันนะครับ ก็คือกลุ่มไรเดอร์นะครับที่เขาขับส่งอาหารส่งของ Messenger พวกนี้เขาบอกว่าเวลางานวิ่งเข้ามาแจ้งเตือนเร็ว กดรับได้เร็วกว่าชาวบ้านเขา ซึ่งอันเนี้ยผมเองก็ยังไม่สามารถจะ confirm ได้ว่ามัน 100% จริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในกลุ่มไรเดอร์ก็พูดกัน เรื่องของตัวการแจ้งเตือนนะครับของ OnePlus กับ Oxygen OS เนี่ยด้วยความที่เป็น Pure Android นะครับ มันก็เลยรับแจ้งเตือนค่อนข้างจะเร็ว แล้วก็รอบนี้นะครับ
Okay.
OnePlus 8T ก็เป็นรุ่นแรกที่สามารถใช้งาน 5G ได้แล้วในไทย คือก่อนหน้านี้ที่เปิดมาครับ 8 8 Pro แล้วก็ Nord เนี่ยยังต้องรอให้มีการอัปเดต รวมถึงการเปิดเครือข่ายคลื่นอื่นๆเพิ่มด้วยนะครับ ถึงสามารถใช้ 5G ได้ แต่ว่า 8T เนี่ยมาปุ๊บใช้ได้เลย ก็มาตีบวกกันไปนะครับทำให้ความสามารถโดยรวมนั้นก็ดูสมบูรณ์มากขึ้น
Okay.
ส่วนดีไซน์ตัวเครื่องนะครับผมที่เป็นหน้าจอแบบ flat screen นะครับผมว่าหลายๆคนก็ชอบตรงนี้อยู่แล้วด้วย เพราะว่าตัวหน้าจอแบบ flat screen เนี่ยเวลาใช้งานไม่จะเป็นแบบมือเดียวหรือว่า 2 มือนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าที่บริเวณขอบหรืออุ้งมือเราเนี่ยมันจะไปโดนหน้าจอ แล้วเกิดอาการ touch เพี้ยนหรือว่า touch ไม่ติดบ้างนะครับตัวจอแบนเนี่ยก็ดีกว่ารวมถึงตอนเล่นเกมครับเวลาวางเครื่องเป็นแนวนอนเนี่ยตำแหน่งการวางต่างๆของนิ้วก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับชึบๆหน้าจอก็ลื่นไหลสบายๆนะครับแต่พูดถึงเรื่องของการเล่นเกมแล้วงั้นตัดเข้าเรื่องเกมแล้วกันฟึบมานะครับกับตัวของ Fnatic Mode นะครับแล้วก็ตัวของ Game Space ที่เพิ่มเข้ามาใน OnePlus 8T นะครับก็ต้องบอกว่าตัว Game Space เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เข้ามาช่วยเสริมนะครับในเรื่องของการที่เรามีเกมต่างๆเนี่ยอยู่ในเครื่องเยอะนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ตัว Game Space นะครับมาเป็นตัวรวบรวมทุกเกมไว้ในนี้ได้ ถึงเวลาจะหาเกมเนี่ยก็ไม่ต้องไปไล่ไถๆนะครับหน้าจอไปมา เข้า Game Space เลยก็เห็นเลยว่ามีเกมอะไรอยู่ในเครื่องบ้างนะครับ ซึ่งใน Game Space ครับก็สามารถจะปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างเช่นตัวของ Gaming Tool ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวช่วยที่ว่ามันจะมีแถบด้านซ้ายบนสไลด์ลงมาได้นะครับ เราสามารถจะเลือกปิดเปิดค่าต่างๆ รวมถึงบันทึกหน้าจอเป็นวิดีโอได้ด้วยเราจะมีการป้องกันการสัมผัสผิดหรือว่า touch screen แบบที่ไม่ตั้งใจนะครับ อย่างที่ถ้ามีการสไลด์หน้าจอครับบางทีมันจะเป็นการไปดึงเอาแถบ notification bar ลงมา ซึ่งอันเนี้ยไม่ควรมากๆพอเปิดตัวนี้ปุ๊บมันก็ช่วยป้องกันให้นะครับ โดยการต้องทำการลาก 2 ครั้งแถบ noti ที่จะลงมานั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังสามารถจะปรับเรื่องของ CPU นะครับ ความเร็วความแรงได้นะครับ แล้วก็การตอบสนองกับระบบสัมผัสนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจัดหนักจัดเต็มนะครับ ก็สามารถจะเลือกเข้าที่โหมด Fnatic ได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมได้อีกนะฮะ จะเปิดโหมด Fnatic หรือเปล่าครับตรงนี้ แล้วก็จะมีการบอกว่าปรับ CPU GPU แล้วก็ RAM ให้เหมาะสมกับการเล่นเกมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นครับ เรามาดูตัวอย่างเลยแล้วว่าตัวของ OnePlus 8T เนี่ย ถ้าเปิดเกมโหดสุดตอนนี้อย่าง Genshin Impact กราฟิกดันสุดเลยได้ไหม 60 เฟรมมาหรือเปล่า แล้วก็คราวนี้นะครับมาลองตัวของ Genshin Impact ดูบ้าง ลองดูนะครับเห็นไหมภาพลื่น smooth แบบนี้ 60 เฟรมเปิดได้สบายๆนะครับแต่เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าดูนะครับนี่ ซึบซึบซึบ setting นะครับตัวของกราฟิกนะครับ อันนี้คือเลือกเปิดแบบ custom ครับ คือไปที่สูงสุดๆเลยนะครับ ปกติตอนแรกอาจจะเป็น default มาแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องสนใจครับ ดันเป็น highest ได้นะครับ แล้วก็เลือก frame rate ที่ 60 ตรงนี้เลยครับ มันจะเป็น custom ซึ่งตัวของ OnePlus 8T นะครับ เล่นได้สบายๆ ลื่นๆ smooth smooth เลยครับ จัดไป combo เกือบโดน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ Genshin Impact ก็ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับ OnePlus 8T เดี๋ยวมาทดลองตัวของ LL Wild Rift นะครับบน OnePlus 8T กันบ้าง ในส่วนของการตั้งค่าก็เห็นเลยว่า เราสามารถจะเลือกเปิดกราฟิกนะครับ ได้ทุกอย่างเป็น High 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 ครับ 60 เฟรมเปิดได้นะครับ Resolution ก็เป็น High ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของ Animation ต่างๆ รวมถึง Character Ink ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เนี่ยตัวเครื่องของ OnePlus 8T ครับในโหมดอัดหน้าจอบันทึกเป็นวิดีโอนั้นเนี่ยจะไม่สามารถเปิดกล้องหน้าไปพร้อมกันได้ครับ ก็เลยจะมีแต่เสียงผมแบบนี้นะครับ เปิดกราฟิกได้หมดไม่ใช่ปัญหานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาบวกกันสักหน่อยดีกว่า ไม่ให้ไป เอ้า จัดไปจัดไป อย่าเพิ่งหนีเอ้าไม่ถึง เก็บไปแล้วครับ2ตัวครับสบายสบาย หมดเลยเกลี้ยง เกือบโดนโอลาฟเก็บแล้ว เดี๋ยวว่าจะช่วยอยู่นะ อ้าวเก็บได้แล้วนี่ชิวเลยยาว จัดไปเลย เรียบร้อย ก็เห็นนะครับว่าเกมโหดๆอย่าง Genshin Impact นะครับยังสามารถจะเปิดกราฟิกที่ Highest คือสูงสุดได้เลยนะครับแล้วก็สามารถจะเปิด frame rate ที่ 60 เฟรมได้ด้วยแต่นี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่าเรื่องของการเล่นเกมกราฟิกจัดแน่นเต็มๆแบบนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรตามมาครับ ความร้อนของ CPU กับตัวเครื่องภายในถูกไหมครับก็ต้องบอกว่าตัวของ OnePlus 8T นะครับจากที่ลองเล่นมานะครับ เวลาที่เล่นอยู่นั้นเนี่ย จุดที่มีความร้อนของตัวเครื่องขึ้นมาและสัมผัสได้จากมือเราคือบริเวณช่วงนี้ ประมาณช่วงนี้นะครับแต่ไม่ร้อนนะครับคือแบบแค่รู้สึกว่ามันมีอุณหภูมิสูงขึ้น ครับจากที่ลองเล่นมาครับตรงนี้สาเหตุที่อุณหภูมิของมันเนี่ยไม่ร้อนจนแบบสุดๆไปเลยนะครับอย่างหนึ่งก็อาจจะมาจากตัวของระบบระบายความร้อนภายในครับที่ทาง
Okay.
OnePlus ก็ขยายขนาดครับตัวแผง vapor นะครับข้างในเนี่ยให้มันสามารถระบายความร้อนได้ดีขึ้นและก็มากขึ้นด้วย ส่วนเรื่องของมัลติมีเดียดูหนังฟังเพลงครับอันนี้ไม่ใช่ปัญหาของ OnePlus 8T อยู่แล้วเพราะว่าตัวหน้าจอนั้นก็เป็น Fluid AMOLED นะครับแสดงสีสันได้ดีเยี่ยมนะครับแล้วยังมี refresh rate สูงนะครับส่วนตัวลำโพงนั้นก็เป็นแบบลำโพงคู่สเตอริโอนะครับมา
Father's obsession with mutation, with God's mistake, like you and her, that ruined this house.
แล้วก็สามารถจะเลือกเปิดระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ได้ด้วยนะครับก็เข้ามาที่การตั้งค่าครับส่วนของตัวเสียงและการสั่นก็เห็นเลยว่าตรงนี้มี Dolby Atmos อยู่แต่เข้ามาแล้วภาษาไทยอันแรกอาจจะงงนิดนึงไม่อยู่นิ่งคืออะไร จริงๆมันจะเป็นโหมดเสียงที่มันจะปรับอัตโนมัติครับว่าดูหนังหรือฟังเพลงอยู่นั่นเองนะส่วนใครที่ต้องการจะปรับเองนะครับก็สามารถจะมาเลือกโหมดภาพยนตร์หรือว่าโหมดฟังเพลงได้นะครับส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับก็มาพร้อมกับนะครับกล้องเซลฟี่16 ล้านพิกเซลนะครับซึ่งกล้องหน้าก็สามารถใช้งานในโหมดถ่ายภาพปกตินะครับถ่ายภาพบุคคลหรือว่า Portrait นะครับและยังสามารถจะเลือกถ่ายวิดีโอรวมถึงการถ่ายภาพแบบ Hyperlapse ได้ด้วยกับกล้องหน้างงเลยว่าอาจจะเอาไว้ใช้เวลาบันทึกวิดีโอป่ะเผื่อใครชอบถ่ายเอาไปลง TikTok หรือเอาไปลงบล็อกนะครับก็แบบเปิด Hyperlapse ค้างไว้ทำงานอะไรมานี่หรือเวลากินข้าวใช่ไหมเอาไปลงพวกโซเชียลมีเดียได้ถูกไหมครับก็สามารถใช้ตัวนี้แหละถ่าย Hyperlapse ได้นะครับแต่ว่าชุดกล้องหลังนะครับตัวนี้ก็มีการอัปเกรดครับในเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆรวมถึงโหมดการถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอแบบ Nightscape ด้วยนั่นเองเพราะว่าตัวของ OnePlus 8T เนี่ยมันจะมีหนึ่งในโหมดวิดีโอนะครับที่เราสามารถจะเลือกเปิดฟีเจอร์ Nightscape ได้นะครับเพื่อให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันสามารถรับแสงทิวทัศน์ตอนกลางคืนได้ดีขึ้นกว่าปกติซึ่งถ้าเกิดลองเทียบกับการถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนทั่วไปกับการเปิดโหมด Nightscape ด้วยนะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าความสว่างมิติสีของสิ่งต่างๆเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็สว่างขึ้นและอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเรื่องของ UI กล้องครับของ OnePlus ตอนนี้เหมือนกับเป็นการปรับปรุงขึ้นมาให้มันใช้งานแล้วก็เรียกสลับโหมดต่างๆได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเราเข้ามาที่ในโหมดกล้องวิดีโอนะครับยังสามารถจะเลือกสลับนะครับโหมดกล้องวิดีโอนะครับระหว่าง 4K Full HD 60 เฟรมและ 30 เฟรมได้ง่ายกว่าเดิมครับไม่ต้องเข้าไปที่หน้า Setting ไปปรับเลือกใหม่มาอยู่ตรงเนี้ยสะดวกดีนะครับยังไงเดี๋ยวลองมาชมตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอจาก OnePlus 8T กันได้เลยครับ อันนี้ก็วิดีโอจากตัวกล้องหน้าของ OnePlus 8T นะครับระยะนี่คือสุดแขนผมแล้วนะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาทานอาหารที่ร้านเกาหลีนะครับผมเรามาดูว่าปิ้งย่างอะไรพวกนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันแล้วก็จะมีฟุตจากกล้องหลังที่เป็นวิดีโอ 4K 60 เฟรมให้ดูกันด้วยนะครับ วิดีโอกล้องหลังของ OnePlus 8T นะครับก็จะมีโหมดที่เป็นความละเอียดสูงสุดก็คือเป็น 4K 60 เฟรมนะครับซึ่งโหมดเนี่ยเขาจะบอกว่าไอตัว Ultra Smooth หรือว่าตัวกันสั่นเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ 5 นาทีต่อคลิปหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับตั้งค่ามาเรียบร้อยแล้วว่าถ่ายประมาณ 5 นาทีเนี่ยกำลังจะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวลองเดินดูถ่ายไปเรื่อยๆนะครับก็เห็นว่าเรามีการ test ตัวโฟกัสไปได้รอบหนึ่งใช่ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ตรงซุ้มนี้ครับเดี๋ยวเรา test โฟกัสอีกรอบหนึ่งนะ จะเข้าไปที่ macro นะครับใกล้ๆประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวดึงออก นี่ครับเห็นว่าข้างหลังนี่ละลายเป็นโอ้เป็นวงๆดีเลยนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยมันสามารถซูมได้นะครับตอนถ่ายวิดีโอนะครับก็คือจะมี แตะแล้วก็ขยับได้นะครับ อย่างเช่น เราแตะออกมาเลื่อนขึ้นมาเป็น 2x นะครับซูมไป 2 เท่านะครับที่ 4K นะครับแล้วก็สุดๆคือจะซูมเข้าไปได้อีกครับ สุดๆจะอยู่ที่ประมาณ 8x นะครับประมาณนี้แต่เป็น digital zoom แล้วเพราะฉะนั้นภาพก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวกลับมาที่เป็น 1x ปกติก่อนแล้วกันนะ แล้วถ้าเอาไปลองเทียบนะครับระหว่าง OnePlus 8T กับ 8 Pro ล่ะ ความแตกต่างคืออะไรตรงไหนบ้าง ต้องบอกว่าตัวของ 8 Pro นั้นนะครับมีหน้าจอที่ใหญ่กว่า เป็นหน้าจอ Curve นะครับคือจอโค้งนั่นเอง ความละเอียดเป็น 2K ส่วนอัตรา refresh rate นั้นเท่ากันที่ 120 Hz นะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องของชุดกล้องอะไรพวกนี้แหละที่ตัวของ 8 Pro นั้นยังถือว่าล้ำกว่าตัวของ 8T อยู่พอสมควรครับ เช่นตัวกล้อง Ultra Wide ของ 8 Pro นั้นก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ดีกว่า นอกจากนั้นตัวของ 8 Pro นะครับยังผ่านมาตรฐาน IP68 ก็คือรองรับการกันน้ำกันฝุ่นด้วยนั่นเอง แต่ว่าฝั่งของ 8 กับ 8T เนี่ยมันจะเป็นการใช้พวกซีลแล้วก็ซิลิโคนต่างๆนะครับในการป้องกันนะครับพวกน้ำละอองฝนต่างๆ เข้าไปในตัวเครื่อง แต่ว่าไม่มีการส่งเครื่องไปทดสอบ IP rating นั่นเอง แต่ก็มีอยู่
Okay.
2 ฟีเจอร์นะครับที่มีเหนือกว่าทั้ง 2 รุ่นพี่ก็คือ 8 กับ 8 Pro นั่นก็คืออย่างแรกครับระบบ Warp Charge 65 วัตต์ถูกไหมครับ อันนี้ชาร์จเร็วกว่าแน่นอน 2 ตัวนั้นเป็น Warp Charge 30 วัตต์ อย่างที่ 2 ก็คือการรองรับ 5G ตั้งแต่แกะกล่องครับ แกะกล่องมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอัปเดตซอฟต์แวร์ใส่ซิมปั๊บ 5G ขึ้นปึ้งเลยทันทีนะครับในตอนนี้เพราะว่าตัวของ OnePlus 8T นั้นเนี่ยรองรับคลื่น 5G ที่ความถี่ 2,600 เมกะเฮิรตซ์ด้วย แต่สำหรับ OnePlus 8 กับ 8 Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะรองรับคลื่น 5G 700 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งตัวคลื่น 700 เนี่ย ตอนแรกมันจะมาปลายปีนี้แหละ แต่ปรากฏว่ามีการปรับเลื่อนไปนะครับ เพราะเรื่องของกสทช และการจัดการตัวดิจิทัลทีวีทำให้ต้องมีการย้ายคลื่นสลับไปมาโยกการออกอากาศใหม่นะครับ เพื่อจะได้เปิดใช้งาน 5G 700 เมกะเฮิรตซ์ได้ในช่วงต้นปีหน้า นั่นก็เลยทำให้นะครับทั้ง OnePlus 8 กับ 8 Pro เนี่ยกว่าใช้ 5G ในไทยได้ต้องรอต้นปีหน้าเลยนั่นเองครับ แต่ว่าตัว 8T เนี่ยพร้อมใช้แล้วสำหรับแฟนๆของ OnePlus นะครับผมเชื่อว่าหลายคนรอการมาของ 8T Series อยู่เหมือนกัน แม้ว่าตัว 8T Pro จะไม่มานะครับแต่ว่าเจ้า 8T ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดนะครับ คือตอนแรกจะบอกว่าเป็น minor change ก็ไม่ได้ เพราะว่าตัวเครื่องกับดีไซน์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ กับการปรับโมดูลกล้องเป็นรูปแบบใหม่ คือเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับระยะที่มุมซ้ายบนของตัวเครื่องนั่นเอง แต่ว่าพวกสเปคภายในชิปเซ็ตเนี่ยยังไม่ได้ปรับเยอะขนาดนั้นนะครับซึ่งเกิดถามผมว่ามันคุ้มค่าการอัปเกรดไหมนะครับ ถ้าคุณถือ OnePlus ตัวอื่นอยู่ 6 7 7T นะครับพวกนี้ผมว่าคุ้มค่าแน่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นผู้ใช้งานครับ OnePlus 8 กับ 8 Pro อยู่เนี่ยประเด็นหลักๆอย่างเดียวเลยที่คุณต้องมองก็คือการรองรับ 5G ถูกไหมครับ เพราะว่าตัวของ 8T เนี่ย 5G มาแล้ว ส่วนอีก 2 รุ่นนั้นน่ะ 5G ยังไม่มา แต่ถ้าพูดถึงสเปคนะครับ ความสามารถในการใช้งานความเร็ว ยังถือว่าไม่ได้แตกต่างมากนักนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นซีรีส์ในปีเดียวกัน แถมพวกบรรดาฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ๆที่ได้มาเนี่ย อีกไม่นานครับ ทั้ง OnePlus 8 กับ 8 Pro ก็จะได้อัปเดตแน่นอน เพราะว่าตัวของ Oxygen OS นะครับ ปกติก็อัปเดตให้เร็วอยู่แล้วนะครับ มีทั้งเป็น beta version บ้างอะไรบ้าง สามารถไป test กันได้อ๋อแต่นี่เกือบลืมบอกครับว่ารอบนี้ OnePlus 8T เนี่ย ถ้าคุณจะเอาสี Aquamarine Green ตัวเนี้ยมันจะเป็นรุ่นราคา 29,990 นะครับ เพราะว่าเป็นตัว RAM 12 ROM 256 ส่วนที่ราคา 24,990 บาทครับ ตัวนั้นจะเป็นสี Luna Silver ครับ มาพร้อมกับ RAM 8 ROM 128 นะครับ แต่จะซื้อสีไหนก็ตามนะครับ อยากให้ไปสอยเคสด้วย ไอตัวเคสที่เหมือนกับฝาหลังใสตัวนั้นน่ะ แจ่มเลย สวยมากๆ และแน่นอนนะครับผมเราไม่ขัดศรัทธาแฟนๆ อยู่แล้ว หลายคนคอมเมนต์เข้ามามากมายเลยว่าอยากจะให้ลองเอา OnePlus 8T ไปลองเทียบไปลองชนกับ Samsung Galaxy S20 FE ได้ไหม ได้ไหม ได้เปล่า จัดให้แน่นอน เดี๋ยวมาเจอกันหลังจากนี้นะครับผม วันนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง droidsans ให้ด้วยก่อนละกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แจ้งเตือนเอาไว้เผื่อรอบหน้า รีวิว OnePlus 8T ปะทะกับ Samsung Galaxy S20 FE มาเมื่อไหร่ จะไม่พลาดกันนะครับผม สวัสดีครับ